ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเออ Shift Lock Gaming นะฮะ Shift Lock ค้างไว้อย่างนี้เลยนะฮะโอเคแล้วก็มันเป็น bug อะไรสักอย่างนะที่เออคนเล่นจะได้ Shift Lock ฟรีนะฮะโอเคแล้วก็วันนี้นะเราก็จะ <laughs> เราหันมองกล้องไม่ได้นะฮะวันนี้นะเราก็จะมารีวิวเครื่องบินกันนะซึ่งเครื่องบินในวันนี้นะฮะจะไม่ใช่เครื่องบินที่แบบว่าราคาแพงหรือว่าเร็วขนาดนั้นนะฮะซึ่งมันจะเป็นเครื่องบินที่เน้นความคุ้มค่าในช่วงต้นต้นเกมมากกว่านะฮะวันนี้ขอนำเสนอให้ท่านผู้ชมรู้จักกับเครื่องบินที่ผมบอกเลยนะว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดในเกมนี้แล้วนะถ้าเกิดเออเทียบกันในราคานี้นะฮะโอเคนะเครื่องบินในวันนี้ก็คือหมวดหมู่เขาเรียกว่าเครื่องบินพาณิชย์นะฮะนี่ฮะ Learjet เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะฮะเป็นเครื่องบินขนาดเขาเรียกว่าเป็นเครื่องบินส่วนตัวนะฮะที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆใน rate ราคานี้นะเพราะว่าราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะแต่ว่ามีความเร็วที่ค่อนข้างที่จะดีเมื่อเทียบกับลำอื่นๆในราคานี้นะแล้วก็มีความคล่องตัวที่ค่อนข้างดีเช่นกันนะแล้วก็ขนาดกระทัดรัดนะไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็มาเริ่มให้ดูกันเลยแล้วกันนะฮะโอเคนะเป็นประมาณนี้สำหรับ Learjet นะฮะ Learjet เจ็ดสิบห้านะฮะผมมองว่าค่อนข้างจะสวยแล้วสำหรับเออเขาเรียกว่าลำของเขานะก็สามารถไปทาสีได้ถ้าเกิดไม่พอใจสีนี้นะฮะโอเคแล้วก็มาเริ่มดูกันเลยนะฮะก็รอบรอบเครื่องนะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะสำหรับเออรูปทรงของเครื่องนะแล้วก็ความสวยงามนะฮะมันเป็นเครื่องบินส่วนตัว โอเคแล้วก็มาเริ่มดูกันเลยนะฮะก็มาดู ห้องคนขับกันก่อนแล้วกันนะฮะนี่ฮะห้องคนขับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็ค่อนข้างจะเล็กเลยนะก็เนี่ยมีเพียงมีสองคนนะฮะก็เบียดกันนะฮะก็แล้วก็แขนทะลุมาจากกระจกด้วยนะเขาเรียกว่าเป็นโมเดลตัวใหญ่นะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับเออห้องคนขับนะฮะมาดูข้างในกันนะฮะก็ เออไม่รู้ทำไมนะเราโดดไปเออดูบนดูดูบนพื้นไม่ได้นะก็เนี่ย ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับข้างในนะก็จะเป็นที่นั่งนิดหน่อยนะก็มีประมาณแค่สี่ที่นั่งเท่านั้นเองนะก็คือมันเป็นเครื่องบินส่วนตัวนะมันเน้นความเร็วว่าความเร็วมากกว่าความจุเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่ไม่ได้มีอะไรมากข้างหลังก็จะเป็นแบบกลวงๆแบบนี้เลยนะฮะโอเคแล้วก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะโอเคนะไม่รู้ใครมานั่งแทนตรงนี้นะฮะโอเคแล้วก็มาเริ่มไปที่รันเวย์กันเลยนะฮะมาเริ่มสตาร์ทเครื่องกันเลยนะฮะ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเสียงดีพอสมควรนะโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็เริ่มไปกันเลยนะฮะซึ่งวิลำนี้ก็ตาม rate ราคานะก็คือจะไม่ได้ใช้ความเร็วน้อยขนาดนั้นในการ take off นะฮะโอเคนะก็เริ่มไปที่รันเวย์กันเลยนะฮะนี่ฮะก็เริ่มมาที่รันเวย์กันเลยนะฮะมาแบบสวยๆนะฮะไม่รู้จะตรงหรือเปล่านะจอดจอดไม่เคยตรงนะฮะโอเคไม่ตรงอีกแล้วโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับรูปทรงของ Learjet นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเริ่มไปกันเลยนะฮะก็เริ่มเร่งเครื่องไปกันเลยนะฮะความเร็วต่ำสุดที่ใช้ในการ take off นะฮะโอ้โหเครื่องค้างไปแล้วโอเคนะเมื่อกี้เครื่องค้างนิดหน่อยนะก็ความเร็วต่ำสุดในการ take off จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยน็อตนะฮะต้องการความเร็วมากกว่าร้อยน็อตในการ take off ขึ้นมาเลยนะฮะก็ ประมาณนี้เลยนะฮะเก็บล้อนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรเลยนะนี่ฮะความเร็วก็ขึ้นมาค่อนข้างจะไวเลยนะฮะก็เนี่ย ก็มาที่สามร้อยน็อตแล้วนะฮะไม่ใช่เครื่องบินที่เร็วแบบว่าระดับเออ Mach หนึ่ง Mach สองนะแต่ว่าเป็นเครื่องบินที่เน้นความคุ้มค่าและก็ความหรูหรานะฮะ นี่ฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็มีสองเครื่องยนต์อยู่ข้างหลังนะซึ่งเครื่องยนต์เออเสียงเหมือนใบเลื่อยนะก็เนี่ย เครื่องยนต์เสียงมันแบบกำลังตัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็ ห้องคนขับก็ค่อนข้างจะเออเล็กเลยนะก็เนี่ยมันชิดประชิดมากๆเลยนะฮะโอเคนะก็เครื่องบินลำนี้เปิดโหมด advance ได้นะสามารถพลิกตัวได้นะแล้วก็หมุนไปไหนไปไปไหนได้นะก็ประมาณนี้นะฮะ ความคล่องตัวก็ก็ประมาณหนึ่งเลยนะสำหรับเครื่องบินโดยสารนะฮะ ซึ่งก็มันคือหน้าคนเล่นมันจะมันจะค่อนข้างจะอยู่ใกล้กับเออมันจะอยู่ใกล้ใกล้กับกระจกมากๆนะก็ทำให้เราเห็นวิวค่อนข้างจะชัดเจนกว่าลำอื่นเลยนะก็เนี่ย เราไม่ต้องเราแค่หันมาเงี้ยเราก็แทบจะเห็นวิวข้างล่างตัวเครื่องแล้วนะเป็นประมาณนี้นะฮะ คือมันค่อนข้างจะใกล้มากๆนะฮะ โอเคนะก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มไต่ความสูงให้ดูกันดีกว่านะโอเคแล้วก็ความเร็วสูงสุดนะก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยสี่สิบน็อตแล้วกันนะผมตีไปแบบนี้นะก็เนี่ยประมาณห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบน็อตนะก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะสำหรับเครื่องบินราคาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะเป็นประมาณนี้นะ นี่ฮะเรามีเนี่ยผู้โดยสารมาหนึ่งคนด้วยนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มไต่ความสูงกันดีกว่านะมาดูกันว่า Learjet จะสูงได้แค่ไหนนะก็เริ่มไปเลยนะฮะไต่แบบเก้าสิบองศานะฮะความเร็วตอนไต่ก็จะอยู่ก็จะลดลดลงเหลือประมาณห้าร้อยนะฮะประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเป็นประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ความเร็วสูงของเราก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นแค่เครื่องบินโดยสารนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะว่ามันจะสูงได้แค่ไหนกันนะฮะผมก็ไม่เคยลองนะสำหรับเครื่องบินลำนี้ว่ามันจะสูงแค่ไหนนะแต่ว่าที่รู้คือความเร็วมันคุ้มมากนะแล้วก็คล่องตัวด้วยนะเพราะเปิดโหมด advance ได้นะฮะ โอเคนะตอนนี้เราก็มาถึงความสูงสูงสุดของ Learjet กันแล้วนะฮะตีไปนะก็คือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ฟุตนะฮะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะสูงนะสำหรับเครื่องบินโดยสารนะฮะก็ระดับนี้ก็สูงประมาณเกือบเกือบจะ เอฟ สิบหก เลยนะ เอฟ สิบหก สูง ห้าหมื่น นะฮะก็ตามกว่า เอฟ สิบหก แค่ ห้าพัน เท่านั้นเองนะสำหรับ Learjet นะฮะแต่ว่าความเร็วนี่ค่อนข้างจะทิ้งห่าง เอฟ สิบหก อยู่นะ เอฟ สิบหก ค่อนข้างจะไวกว่าซึ่งมันไม่แปลกเลยมันราคาห่างกันกี่เท่าก็ไม่รู้นะฮะโอเคนะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าสำหรับเออ rate ราคาสองไม่ถึง สองแสนนะเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งลำอื่นๆเผลอๆไวไม่เท่านี้นะก็ลำอื่นเผลอๆจะไวประมาณเนี่ยประมาณสี่ สี่ร้อยกว่าๆนะฮะแต่ว่าลำนี้ไปได้ถึงห้าร้อยเลยนะเป็นประมาณนี้แล้วก็ลำเล็กนะฮะสามารถหมุนตัวเลยได้นะฮะ เป็นประมาณนี้นะแล้วก็มีผู้โดยสารอยู่หนึ่งคนนะฮะก็มานั่งด้วยกันนะฮะ โอเคเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่าอย่าไปหวังกับความเร็วมันเลยนะฮะก็มันก็เป็นเครื่องบินอ้าวโดดลงไปแล้วก็ประมาณนี้นะไม่ต้องไปหวังกับความเร็วมันนะมันเป็นเครื่องบินโดยสารนะโอเคนะตอนนี้เรามีผู้โดยสารเหลือไหมเนี่ยผู้โดยสารเราตายหมดแล้วนะ <laughs> โอเคนะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นประมาณนี้แล้วการสำหรับคลิปรีวิว Learjet ในวันนี้นะซึ่งซึ่งถ้าเกิดจะถามถึงความคล่องตัวนะฮะมันก็คล่องตัวอยู่นะแต่ด้วยแต่ด้วยขนาดเครื่องมันเนี่ยมันก็ไม่ได้คล่องขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวเราจะ ไปดูข้างล่างกันนะฮะเราจะไปดูกันว่ามันคล่องตัวขนาดไหนนะเราจะไปลองไปเออไปขับตรงเขาดูนะฮะไม่รู้ว่าจะเราจะชนหรือเปล่านะฮะ โอเคนะก็มาเริ่มสตาร์ทเครื่องกันเลยนะฮะโอเคเข้าความเร็วมัคหนึ่งเลยนะฮะโอเคแล้วก็เออเราเราหลุดมาจากเราเราลงมาจากมัคหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเออควันยังอยู่เลยนะโอเคช่างมันนะฮะแล้วก็จะมาเริ่มทดสอบความคล่องตัวของ Learjet กันนะฮะซึ่งมันจะเป็นการเออการโชว์ความคล่องตัวที่ค่อนข้างจะ slow life มากๆเลยนะเพราะมันเป็นแค่เครื่องบินโดยสารนะฮะ โอเคแล้วก็ เราจะบินมาประมาณนี้เลยนะฮะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยฟุตนะฮะประมาณห้าร้อย โอเคนะก็เดี๋ยวก็จะไปตรงภูเขาให้ดูกันนะฮะก็เนี่ย ก็พลิกตัว หมุนตัวได้นะฮะก็ถือว่าช้านะสำหรับเออเครื่องบินนะก็มันเป็นเครื่องบินโดยสารแล้วมันก็แค่นี้มันก็ถือว่าเร็วแล้วล่ะโอเคนะก็ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Learjet นะฮะ มามาดูกันนะฮะ อุ้ยชนชนชนภูเขาโอเคแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะเมื่อกี้เลยเลยชนนะโอเคเออเราเออไม่ทราบว่าอะไรมาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอเคนะเหมือนเราจะเออ <laughs> เราเรามาติดข้างในภูเขาแล้วนะโอเคโดดลงนะฮะอ้าวเครื่องบินหายไปเลย noclip <laughs> เครื่องบิน noclip ออกไปข้างนอกแล้วโอเคนะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว Learjet ในวันนี้นะฮะโอเคยิง shift lock ก็ยังอยู่นะเราไม่สามารถมองหน้าตัวเองได้นะฮะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะสำหรับเออการรีวิว Learjet นะก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างที่จะดีใน rate ราคาไม่ถึง สองแสน ในเกมนี้นะก็ความเร็วห้าร้อยกว่าๆเลยนะถือว่าใช้ได้นะฮะโอเคนะก็ก็ดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้ซื้อเลยนะสำหรับลำนี้นะฮะโอเคเป็นประมาณนี้กันสำหรับวันนี้นะผมก็เออติดในภูเขาน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับเออติดในภูเขาหิมะนะฮะโอเคนะก็สวัสดีขอลาไปก่อนแล้วกันนะก็กดไลค์ subscribe คอมเมนต์ช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีก็บ๊ายบายนะฮะ